ห้องน้ำอยู่ไหนเหรอคะ
อ๋อ ห้องน้ำอยู่หลังบ้านลูก
ขอบคุณค่ะ
คุณคงยังไม่ชินกับที่นี่ใช่ไหมอ่ะ
เปล่าหรอกฉันแค่คิดว่าห้องน้ำมันกลิ่นแรงไปหน่อยอะแล้วก็ไม่มีหลอดไฟด้วยอะฉันเกือบล้มน่ะ
คุณมีอะไร คุณก็พูดมาตรงๆเลยดีกว่า
พูดตรงๆได้